ค่ะหมายเลข41ค่ะ นะคะหมายเลข41ค่ะน้องอเล็กซ์นะคะอายุ6ปีค่ะ เก๊กหล่อๆเลยลูกยิงธนูหน่อยยิงธนูให้กรรมการหน่อยจ้า ยิงผิดหรือเปล่าผิดด้านเปล่าลูก นะคะ
เดี๋ยวมานี่ก่อนลูก เก๊กรอเก๊กรอหน่อยเก๊กรอหน่อยเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวพี่ทำให้
โอเค นะคะ
ถือเก๊กรอไว้ก่อน
เดี๋ยวคุณพี่ก็ช่วยนะ นะคะเขาก็เก่งอยู่นะเขาไม่มีธนูแล้วเขาก็ได้อยู่นะคะเก๊กหล่อๆเลยให้พี่ตากล้องด้วยค่ะส่งยิ้มหวานๆหล่อๆให้พี่ตากล้องเลย
ยืนทำท่าหล่อที่สุดเท่าที่ทำได้
น่ารักจริงๆ
โอเค
โอเคค่ะ
แนะนำตัวเองไหม
ชื่ออะไรลูก
ที่รัก
ธีรัตน์ จริงๆเขาชื่อธีรัตน์จริงๆ
เดี๋ยว คุณผมบอกนะตัวเองไหม
เขินอยู่เขินอยู่
อยู่คุณสู้ชื่ออะไรรอดเดี๋ยว
อีกหน่อยจะต่อยพิธีกรแล้ว
เดี๋ยว ตื่นเต้นไหมลูก โหลตื่นเต้น
นะครับ
เอาตื่นเต้น
เล่นค่ะ
ขอของขวัญให้น้องหน่อยของขวัญของขวัญของขวัญ
Popular Vote ให้น้องอเล็กซ์หน่อยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เวลาให้ของค้างไว้ก่อนนะให้ช่างกล้องถ่ายรูปหน่อยเดินขึ้นไป
เอาสิ
ค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อยค้างไว้หน่อย
นี่นะคะ สำหรับน้องอเล็กซ์นะคะ
เดี๋ยวถือค้างไว้ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน
รับของ Popular Vote นะนี่เลย
โอ้สี่ดวง
อันนี้แฟนคลับเขาไม่ธรรมดานะเห็นแบบนี้นะคะนี่เลยมอบเลยลูก
มาเดี๋ยวถือให้ถือให้ หยิบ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 
นะคะจะได้รับสนับสนุนมือนะคะขอบคุณสำหรับ
นี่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 อันนี้อันนี้นี่นี่นี่
ขวัญและกำลังใจนะคะให้กับน้องอเล็กซ์ด้วยนะคะ
โอ้ย
นะคะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ
เอา หัวใจหล่นโอเคไม่เป็นไรครับโอเค โอเคครับเรียนเชิญลูก
นะคะ
ลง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 
โอ้เต็มมือเลยนะคะสำหรับของขวัญกำลังใจนะของน้องขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
มาลงด้านนี้ลูก คนต่อไปมาเลยครับ
เรารันกันต่อเลยค่ะที่หมายเลข42นะคะน้องมาวินอายุ 8 41 ขึ้นไปเลยค่ะ42นะคะ43นะคะลูก44
เดินขึ้นมาเลยครับเดินมาเลยครับลูก เดินมาเลยครับ
44ขึ้นเลยลูก44 44 45ลูกเอา44ขึ้นไปเลยลูก44ก่อนลูกเอา44ขึ้นไปเลยครับตามด้วย45นะคะแล้วก็46ลูก แล้วก็ตามด้วย49 49ไปเลยลูกแล้วก็50โอ้50อยู่ไหนคะ
หล่อนี่เนี่ยเรา
50น้องติวเตอร์อยู่ไหนลูก หมายเลข50นะคะหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนชลบุรีนะคะ
ครบยังครบยังครบยัง
ครบแล้วค่ะ50นะคะตอนนี้แม่อยากจะตัดถึง50ต่อไป
ระวัง
51ถึง63 standby เลยลูกข้างเวทีเราจะถ่ายรูปรวมต่อจากเซตนี้เลยนะลูก51ถึง63มองเลขที่6ของตัวเองนะลูก52 53 54 55 56 57 50
โอเคครับขออนุญาตนะครับ ลูกเดินลงด้านนี้เลยครับเดินลงด้านนี้เลยครับ
ต่อไปนะคะตอนนี้น้องมองไม่เห็นเลยเพราะว่าปีกน้องๆบังหมดแล้ว
น้อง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  ผมมันบางหมดเลยปีกเปิด
พี่ขึ้นเลยครับ
มาลูกอยู่หน้าเวทีเลยลูกหน้าเวทีเลย
นั่นยืนได้จันเล็กยืนได้ไม่เป็นไรลูก
เราไม่ได้ยิ้มครับยิ้มนะคะ ยืนตัวขึ้นเสื้อผ้าลูกยืนลง
ตรงยิ้มสวยๆครับ
ค้างไว้ค้างไว้
เย้